เคยคิดกันไหมคะว่าตัวเราในวัย 50 ปีนั้นจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ angelina โจลี่นะคะ ในวัย 49 ปีทุกคน โครงหน้าคือสวยจึ้งมาก ไม่ต่างกับตอนสาวๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าความเป็นโครงหน้าเหลี่ยมเนี่ยนะคะ มีส่วนช่วยมากที่ทำให้หน้าเราเนี่ยดูแก่ช้า ลองดูแองเจลนะคะ นางเป็นคนที่โครงหน้าไม่ว่าแนวโหนกแก้มนะคะ แนวกรอบหน้ามีความคมชัด แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความกรามใหญ่กรามชัดมากๆเลยนะคะ รูปตาเนี่ยโครงกระดูกโครงหน้านี่คือมันชัดไปหมดไม่ว่าจะเป็นแนวโหนกคิ้วนะคะ ช่วงบริเวณใต้ตาหน้าแก้มตรงนี้ แล้วก็ดั้งจมูกที่มีสัดส่วนใบหน้านะคะ ของด้านบนกลางล่างนี่คือแบบได้สัดส่วนมาก ยิ่งรูปปากนะคะ จะบอกว่าความหนาของปากบนล่างนี่แหละ ที่ทำให้อายุยิ่งผ่านไปนั้นไม่ได้ทำให้เธอดูแก่ขึ้นเลยค่ะ และนี่ค่ะเมื่อเวลาผ่านไปสำหรับคนที่กระดูกหน้าชัดนะคะ แม้ว่ากระดูกโหนกแก้มกระดูกขอบกรามมันจะเล็กลงบ้างสังเกตไหมว่าหน้ามีความเรียวขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมีความตอบของบริเวณแก้มตอบ แล้วก็บริเวณขมับตอบด้านข้างนี้นะทำให้ดูมีความโรยตามวัยนั่นเองนะคะ หน้าแก้ม